มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง สิพาไปเก็บเห็ด จะพาไปเก็บเห็ดนะคะ นี่คือที่นิกมาเก็บเกาลัก แต่ว่าปีนี้มันยังไม่ร่วงเท่าไหร่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวต้องมาใหม่ เห็ดก็ไม่เจอค่ะ ไปต่อ ไปต่อ เบิ่งจ้ะพี่น้อง อะไรอยู่ข้างหน้านี้ เห็นไหมคะ แม่นไปเบิดจ้ะ ถอยมา ถอยมา อยู่ทางนี้อีก ก็เดี๋ยวนิกสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง แม่นแต่เห็ดอันเดียวจ้ะ เห็นไหมคะ ตุมุติมิอีจ้ะ ผุ่นผุ่นผุ่นพี่น้อง แต่นิกถ่ายให้ดูเฉยๆ เด้อค่ะพี่น้องจ้า เห็ดอันนี้นิกไม่กิน นิกก็จะไม่เก็บนะคะ ก็จะให้เขาอยู่กับธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ มาดูทางนี้ด้วยค่ะ คุณ พี่น้องจ๋า เป็นกองอากยากอยู่ เห็นบ่จ้ะ เห็ดจ้ะ เห็ด พี่น้อง มาจ้ะ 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 ว่าเป็นหยังนี่ มาจ้ะ ว่าเป็นหยังนี่พี่น้อง เห็นบ่จ้ะ เด้อ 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 เอ้ย ปวดพอบักโม่บักแตงจ้ะ เห็นบ่ อ้าย หัวหัก หัวหลุด หัวหลุดกับปานนั่นนะคะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ โพดโมบักโมบักแตงนะคะ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณเด้อค่ะ ที่ให้ได้เห็ด สอง สาม แม่นหยังนี่ แม่นหยังนี่ เห็นบ่นี่ เปิดไปอีก เปิดไปอีก เก็บพี่น้อง เก็บ เก็บจ้ะ เก็บ เฮ้ย เบิ่งแน่ กำลังตุมุติมิเลยจ้ะ เห็นไหมคะ โอ้ย สะออนเนาะค่ะเนาะ แต่แม่นบ่หากลับมาแถวนี้เนาะ โอ้ย ต่อหาต่อ เจออีกแล้วจ้ะพี่น้อง เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว พี่น้องจ้า และแล้วความฝันนี่ก็เป็นจริง เบิ่งได้จ้ะพี่น้อง แม่นหยังนั่นหมู่เจ้าว่า ให้ดูใกล้ๆ นะคะ ออนซอนบ่จ้า เอามาหมุนหมุนหมุน เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ดีใจคักเด้อบัดที่นี่ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง บ่ค่ะพี่น้อง คันมันสิเกิดมันบ่ยากเด้ อยู่ข้างทางเลยนะคะ หมาเหี่ยวใส่บ่บุนี่ <laughs> ข้างทาง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง คันมันสิเกิดให้เฮาเก็บนี่มันบ่ยากเด้นี่ น้ำ น้ำ เก็บ เก็บ เก็บเนาะค่ะเนาะ โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้ เดินมาข้างจะกลับบ้านแล้วนะคะ เห็นไหมคะ จั๊วะเลยจ้ะพี่น้อง จั๊วะ พี่น้องจ๋า พระเจ้าเห็นบ่นั่น เด้อ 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 ว้าย เบิ่งเลยจ้ะ เบิ่งคักๆ พี่น้อง เบิ่งคักๆ มีอีกบ่ เอ้ย เราก็มาผู้จบผู้งามคักแท้จ้า โอ้ย โผดโพบักโมบักแตง พี่น้อง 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 กึดกัด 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 เบิ่งจ้ะ ป๊าด ค่ะ ก็นางสาวไทยค่ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย เอากองไว้ เอากองไว้เนาะค่ะเนาะ เอากองไว้ เอากองไว้ ตัวนี้เยอะมาก แต่นิกไม่เก็บนะคะ แต่จะให้ดูค่ะ มีแต่อ่อนๆ เลย เต็มเลยจ้ะแถวนี้ ดู ดูพี่น้อง ตุมุติมิเต็มไปหมดเลยจ้ะ นู่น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  เห็นบ่จ้ะ แม่นไปเบิดคุณ เห็นไหมคะ แต่นิกไม่เก็บนะคะ อ่อนตุมุติมิเลยพี่น้อง แม่นไปเบิดพี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ เราไม่เก็บนะคะ เราไม่เคยกิน เราก็เลยไม่เก็บนะคะ พี่น้องจ๋า เต็มเลย อันนี้ก็เห็ดอะไรไม่รู้พี่น้อง นิกค่ะ ลางเทื่อนิกเห็นเขาเจ้าเก็บไปกินอยู่เด้อจ้านี่ เป็นน้ำหนามเต็มเลยคุณ คุณกะแม่นจ้ะ เห็นบ่ ขาวไปเบิด เห็ด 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 เห็ดที่ได้แค่มองนะคะ อันนี้มันเห็ดหยังบุพี่น้อง อยู่เดิ่นเขาเจ้าให้มาย่างเล่น นั่งเล่นไหม นิกเห็นนิกก็เลยถ่ายเบิ่งเด้อจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวสิพาเบิ่งหลายคัก นี่นะคะ แต่ดอกใหญ่ๆ จ้า แล้วก็ เต็มไปหมดจ้ะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะคะ พี่น้องจ๋า ดูค่ะ เห็ด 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 เห็ดนะคะพี่น้อง แม่นไปเบิดแถวนี่ ถ้าแม่นเห็ดกินได้ก็สิดีเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแน่ แม่นไปเบิดจ้ะ เห็ดอะไรนี่ก็ไม่รู้นะคะ บ่เคยกินพี่น้อง เนี่ย เต็มไปเบิดจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ สังเกตดีๆ เด้อจ้ะ อุ้ย สุดสะหูสะตาพี่น้อง เห็ดอีหยัง เห็ดอีหยังพี่น้องจ๋า เต็มเลย เต็มเลย เห็นบ่จ้ะ เห็ดอีหยังบ่เนาะ แม่นไปเบิดพี่น้อง พุ้น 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 เห็ดที่กินไม่ได้หรอกค่ะ หันกลับมาทางนี้ค่ะพี่น้อง เป็นยุม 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 เห็ดอีหยังบุ เนี่ย มีดอกนี่ไง มีแต่เห็ดที่กินไม่ได้เนาะค่ะเนาะ เป็นเห็ดอีหยังเนาะ นี่เต็มเลยจ้ะ เบิ่ง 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 คือเห็ดปวกไก่น้อยบ้านเฮาเนาะจ้ะ แม่นไปเบิดจ้ะแถวนี้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เห็นไหมคะ เบิ่งเด้อ พุ้น แม่นไปเบิดจ้ะพี่น้องจ๋า แต่นิกไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่าเนาะคะเนาะ เต็มเลยจ้ะ เห็นไหมคะ นู่น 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 เห็นไหมคะพี่น้อง แม่นไปเบิดจ้ะ ที่นิกเดินมานะคะเนาะนี่ แม่นเบิดจ้ะพี่น้อง เห็ด ดูค่ะพี่น้อง เห็ดอันนี้นิกไม่เคยกิน นิกสิบ่เก็บเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เห็นไหมคะ งามคักงามแน่พี่น้อง เบิ่งแน่มันเกิดอยู่ข้างถนนเลยจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เห็ดนางรมค่ะพี่น้องจ๋า เห็ดนางรม แล้วเราก็เจอนะคะพี่น้อง สวยมากจ้ะ โอ้ย เจอแล้ว เจอแล้วพี่น้องจ๋า เจอแล้วสามดอก ดอกหนึ่งหัวหัก เห็ดแม่ไก่ก็มีค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ เห็ดตัวนี้ รสชาติจะเหมือนกับเนื้อไก่นะคะพี่น้อง ที่ไหนมีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะพี่น้อง เห็นบ่ ดอกเห็ดเนาะค่ะ คุณ ชมกันไปเรื่อยๆ เนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้อาจสิมีเสียงเซาหืบหาบหืบหาบของนิกเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ก็ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เต็มไปเลยค่ะในบริเวณนี้ แต่นิกไม่ทราบว่ามันกินได้หรือเปล่านะคะ ก็อย่างที่นิกเว้านะคะเนาะ เราชมธรรมชาตินะคะ เห็นบ่จ้ะ เต็มจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นไหมคะ แล้วขึ้นมาตรงนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นเห็ดอะไรนะคะ กำลังขึ้นเต็มเลยค่ะพี่น้อง อ่อนๆ เลยค่ะเนาะ เห็นไหมคะ อ๋อ ที่เพิ่นว่าอีหยังเกาะ เห็ดปีกนกหรือเปล่าคะพี่น้อง เนี่ย นะคะเนาะ แล้วก็มาชมทางนี้ค่ะ ข้างตอ นี่ก็ไม่ทราบนะคะว่าเป็นเห็ดอีหยังค่ะ แค่ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เต็มเลยค่ะ เห็นบ่ นะคะ แล้วที่ดำๆ นี่เนาะพี่น้อง มันเน่าแล้วค่ะพี่น้อง มันเน่าแล้ว เห็นบ่ มันเน่าแล้วนะคะ ดูต่อ มาดูต่อ เห็นบ่จ้ะ คิดพ้อเห็ดปวกไก่น้อยบ้านเฮาเนาะ แต่เห็ดพวกนี้คงเป็นเห็ดที่กินไม่ได้นะคะพี่น้อง นะคะ แล้วก็ตามบริเวณหญ้า ก็ยังมีนะคะ แดดส่องเห็นบ่เนาะจ้ะ เห็นบ่พี่ แม่นไปเบิดค่ะ เดิ่นนี่พี่น้อง เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็มีอีกพี่น้อง ตอนนี้ก็มีอีก เห็นบ่จ้ะ งามบ่ เห็นบ่จ้ะ อันนี้นิกไม่ทราบว่าเป็นเห็ดอะไรนะคะ วันนี้พาชมแต่เห็ดที่กินไม่ได้นะคะ พี่น้องจ๋า เห็ดอีหยังบุ นี่ก็กินบ่ได้พี่น้อง เห็นบ่จ้ะพี่น้อง มีแต่ต้นไม้ มีแต่ต้นไม้ เห็ดอยู่ไส เห็ดอยู่ไสเนาะจ้ะเนาะ เดินกันต่อจ้ะ เสียดายมาต้นไม้ยัง ใบไม้ยังบ่ทันเปลี่ยนสีเนาะค่ะเนาะ นี่แหละจ้าผลงานมื้อนี้พี่น้อง โอ้ย ฝันเป็นจริง ฝันเป็นจริงแล้วว่ามันสิบ่ได้จัดการมันเนาะ ปีนี้เนาะ ก็มาพี่น้อง มาที่นี่มาตัดขาเห็ดจ้า ตรงนี้ สมใส่นิกเลยจ้า ตะปุติปิอย่างเงี้ย ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ เห็ดค่ะเห็ด เห็ดค่ะเห็ด